สวัสดีค่ะ Welcome back to MieoGaming กับ Farm Together ทู โอเคล่ะทุกคนมาอัปเดตฟาร์มกันอีกหน่อย ตอนนี้ฟาร์มเลเวลสี่สิบ ตัวเองเลเวลสามสิบสองอ่ะนะคะ เดี๋ยวเอาพาไปทัวร์ฟาร์มก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้เป็น อุ๊ยทำ quest ก่อนนิดนึงนะ ฤดูอะไรวะ นี่ หมู large black large แปลว่าใหญ่นะคะ นี่ quest ไปก็ quest ค่อนข้างเยอะนะคะ พยายามทำไปต้นแพรหกสิบต้นว่ะ น่าจะต้องรอ งั้น เดี๋ยวดูก่อนว่าของอะไรเต็ม งั้นเราแวบไปเก็บแพรก่อนแล้วกันเนาะ ไปไปไป ฝั่งนี้ วิแพรโตยังอ่ะ สิบเอ็ดนาที ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เก็บต้นสนไปด้วย ตอนนี้ขยายไปเยอะมากเลยนะคะฟาร์มแป๊บนึง เก็บแอปเปิลไปด้วย ข้างหลังนั้นจะเป็นมัลเบอรี่นะคะ นั่นต้องรอแพรโตอีกแป๊บหนึ่ง ตรงนี้เป็นแอปเปิลหมดเลย เดี๋ยวเอาไว้ก่อน เอ่อ พาทัวร์โซนนี้นะคะ เดี๋ยวขยายออกไปตรงนี้ เอาดอกกุหลาบมาไว้ตรงนี้หมดเลย แล้วก็โซนนี้เป็นเมลอน แล้วก็ ยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ เรายังไม่ได้ขับไปดูเลยเดี๋ยวพาไปดู พาไปดู มาถึงตรงนี้เลยฮะ เพิ่งขยายก่อนนี่ไป หมดเพชรไปเยอะเหมือนกัน เดี๋ยวเก็บตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะ ค่อยว่ากัน ตรงนี้ว่าจะปลูกต้นไม้ใหญ่นะคะ เป็นสวนผลไม้หมดเลย เดี๋ยวเคลียร์ตรงนี้ไปก่อนแล้วกัน เอาเป็นโซนๆไป ตอนนี้เราปรับพื้นที่สูงต่ำได้แล้ว ถ้ามันมันจะให้เลือกระหว่างเสื้อผ้ากับพื้นที่สูงต่ำใช่ปะ เอาพื้นที่ก่อน เสื้อผ้าไม่จำเป็นต้องแต่ง นี่ อันนี้เป็นเมลอน อุ้ย เมลอนปลูกได้งั้นเก็บเมลอนเลยแล้วก็ปลูกต่อนะคะ เหมือนจะปลูกทิ้งไว้แล้วก็จะเก็บแล้วก็ปลูกตามฤดู นะคะ เพราะถ้าไม่จำเป็นก็ไม่เก็บอะไร อันนี้ ไม่จำเป็น โอเค ตรงเมลอนตรงนี้ก็พอ เดี๋ยว เก็บปลา เก็บปลาว่ะ เออ ดูของก่อน โอเค ไปไกลแล้วนะฮะ อันนี้ก็โซนนี้เป็นของใหม่หมดเลย แยกตรงนี้เป็นฟาร์มไก่ ฟาร์มใหญ่ นี่ ประมาณนี้ อุ๊ย เหมือนลืมปลูกแตงกวาว่ะ เดี๋ยวทิ้งไก่ไว้ก่อน ปลูกแตงกวาแป๊บ ไอ้เมื่อกี้คือแตงโมใช่ปะ แตงโมมีตลอดนะ เดี๋ยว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  อ่า นี่นี่นี่ อ่า จะเอาแตงกวาหรือซูกินี่ เอาซูกินี่ อ่า แล้วเมลอน อ๋อ เมลอนเราปลูกตรงนู้น มันจะไม่รดน้ำนะคะ ถ้ารดน้ำ มันจะย่นระยะเวลาให้มันเติบโตนะ เออ เราไม่ต้องรด ปลูกไปตามนั้นก่อน มันเปลืองน้ำมัน อ่า เอ่อ สักประมาณนี้ไหม ซูกินี่เอาเยอะหน่อย เพราะว่า มัน ตั้งแต่แรกที่เล่นก็คือแม่งทำเงินได้ดีนะ ตอนนี้งานมันเยอะ โอเค ตรงนี้มันจะทำเป็นแตงกวา อันนี้แตงกวาเนี่ย เออ แตงกวาแปลกเนาะ แตงกวาราคาแพงกว่าซูกินี่ แต่มันขึ้นอยู่กับภูมิประเทศแหละ บ้านเรามัน เงินหมด ไอ้ยะ ฉันลืมดูเดี๋ยวไปเก็บแตงโมก่อน เงินหมดนะฮะ เออ ได้แปลงละแปดพันเอาสิ แตงโม อุ้ยดิฉันต้องเก็บแตงโมร้อยหนึ่งเหรอ ไอ้จ้ะ พอไหมเนี่ย นี่ได้อยู่กำไรอยู่กำไรอยู่เอาน้ำมันหมดจ้ะ โอเค เอาตรงนี้ เรียบร้อย เดี๋ยวเหลืออีกเดี๋ยวเก็บดอกไม้ทำทุนก่อน ก็คือ level up มันจะทำให้เงินเพิ่มปะ จากที่สังเกตนี่ อ่าโอเคเรียบร้อย เก็บเดซี่สักแปลง ลูกแพร ปลูกยังวะ เดี๋ยวขับไปดูลูกแพรนะคะ แวะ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 ฟาร์มไก่ สักนิด เดี๋ยวจะเอาไข่ไปขาย ให้อาหารด้วย ไก่ใหญ่ โอเคเรียบร้อย ไม่ถึงลูกแพรจ้ะ แวะ แล้ว ฤดูนี้ปลูกถั่วได้ปะไม่ได้ เดี๋ยวเก็บถั่วก่อนแล้วกัน เดี๋ยวถั่วมาค่อยนี่ถั่ว เรียบร้อย นี่ เดี๋ยวเราเก็บองุ่นก่อนนะคะเอาเงินก่อน องุ่นแปลงหนึ่งถือว่าได้เยอะอยู่นะคะนี่ ปลูกไว้เพื่อมี quest อ่ะอ่ะมีจริงๆด้วยเห็นปะ quest มันโผล่มาเดี๋ยวต้องทำเพลงอะไร Maple Leaf อ๋อน้ำมันหมด เดี๋ยวนะ Maple Leaf อ่า Maple Leaf ไป เฮ้ยเห็นปะ สิ่งที่ทำมีประโยชน์มากๆ Maple Leaf แหละ โอเค ห้าทีค่ะ เดี๋ยวมาต่อท่อนใหม่ ไปดูต้นแพรก่อน อุ๊ย ฟักทองเก็บเลย ทิ้งไว้นี่ อุ้ยไข่เต็มเดี๋ยวไข่แตกเก็บไข่ก่อน เดี๋ยวปลูกไว้เผื่อ quest นะคะทุกอย่าง เงินมันถึงไม่เหลือแต่ว่า เวลา quest มามันจะได้เก็บทันทีหรือไม่ก็ที่ปลูกข้าวโพดไว้ฝั่งนี้ก็คือ เรามีฟาร์มไก่ใช่ปะถ้าข้าวไม่พอก็แวะเก็บเลย พื้นที่เรากว้างใหญ่ฮะไม่ต้องกลัว นี่ทิ้งไม่ได้เลย เรียบร้อย บีทรูทแล้วมีฤดูนี้ ฤดูนี้มีฤดูนี้แครอท เอ่อผักกาดหอมเหรอ โอเคเราต้องทำ quest ผักกาดหอมเหรอ มันไปทำเลยแล้ว อีกข้างนี้ปลูกไว้ให้มันดูสวยงามนะคะ ไม่คิดจะเก็บ เก็บองุ่นซะหน่อยมีเงินแสนละเดี๋ยวค่อยปลูกต้นแคร โอเค อ่ะทำ quest ฮะ ตะกี้มันให้เราเก็บผักกาดอะไรอะผักกาดนี้เหรอ อ่าใช่คนละสีผักกาดกะหล่ำปีม่วง โอเคได้ละ เท่าไหร่ โหเยอะเชียว สบาย อะไรที่ง่ายมันก็ยิ่งเยอะดูดิ มันแค่สิบนาทีไม่เป็นไรหรอก ครึ่งหนึ่งละแต่ไม่พอหรอกเดี๋ยวไม่น่าจะปลูกถึง พอคิดว่าเพรสหนึ่งน่าจะประมาณร้อยหนึ่งนะคะ นี่กลายเป็นว่า พอป่ะแหวะ รอดู ไม่น่าถึงฮะ ถึงวะ อีกเก้าเธอว่าถึงปะ อีกสองอัน ดูดิ ไม่เป็นไร อากาศ เดี๋ยวเราไปขายของสักหน่อย กลับมาก็จะโต อืม หินขุด ขายนี้ อ่า เดี๋ยวมาขายหน่อยอุ๊ย อัพเลยฮะ เอ แค่นี้ อัพก่อนนะ เอ่อ เงิน เดี๋ยวค่อยมาขายต่อ อ่าร้านเห็ดก็ให้อัพนะฮะ ให้อัพอีกแล้ว อ๋อ มันเติมสินค้าไวขึ้น ใช่ปะ จุสต็อกใหญ่ขึ้น โอเค มันก็ช่วยเราแหละ อัพไป ไม่ต้องกลัว ผลไม้ ไอ้ผักเราเยอะนะคะ เดี๋ยวหนูจะ standby อยู่ตรงนี้แป๊บ เก็บผักเยอะๆก่อน เงินเรามาแสนกว่าหมดเลย เธอดู เกลี้ยง เดี๋ยวเรามาใหม่ เราไป <laughs> ว้ายเงินหมด ไม่เป็นไร หาใหม่ เดี๋ยวเข้าไปเคลียร์ในเพลงเปียโนก่อนนะ เดี๋ยวมาใหม่อีกห้านาทีนะคะ เดี๋ยวเราไปทำ quest อื่นกัน เดี๋ยวเก็บอะไรพวกนี้ก่อน เดซี่ร้อยสามสิบพบปะเพื่อนใหม่ โอ้โห เธอดู เห็นปะ quest มันเริ่มใหญ่ขึ้นเยอะขึ้นนะคะ ฉะนั้นต้องสะสมเงิน เมื่อกี้จะเอาเงินมาเราไปอัปเดตตรงนู้นไม่เป็นไร เราหาเงินใหม่ได้ อันไหนคือดอกฟันต้าเดซี่อ่ะ อ๋ออันนี้ไม่ใช่ดอกทานตะวันหรอกเหรอ ว้าย quest นี้ถ้าทางจะไม่จบวันนี้นะคะ อีดอกนี่ สองชั่วโมงว่ะ คือดอกไม้เวลารดน้ำต้นไม้ก็ไม่ได้ช่วยให้ไวขึ้นนะคะ พอยของมันไก่ทองคำเหรอ <laughs> อะไรวะเอ้ยกองไฟ อ่า อ่ะหมื่นสองแปลงละหมื่นสอง เอ่อ ไปได้ละ เดี๋ยวเรามาเก็บอันนี้กัน นี่ เดี๋ยว เปิด เติมน้ำมันแป๊บ อันนี้น่าจะเป็นถั่วลูกไก่ปะ มีถั่วอ๋อ พริกเหลือกเหลือง เก็บถั่วไป เออ นี่ถั่วอันนี้นะคะ อ่าเลยอ่ะ ไปดูลูกแพรสิอ่าแพรมาแล้วฮะ ไป เอ้าอันนี้มันเลมอนว่ะ ใช่ปะ อืม แค่นั้น ไม่น่าจะพอ สามสิบเก้า สี่สิบห้า อีกสิบหกต้นลูกแพร งั้นเราเอาลูกแพรยาวไปตรงนี้ไหม เอายาวไปเลย คือมันผิดที่เหมียวไม่ได้เรียงอะไรเลยแต่นะ โอเคฮะ ก็เดี๋ยวจะวาง ต้นไม้ เอาลูกแพรสัก เหลือเท่าไหร่ เก้า อ่ะ สิบแปดต้นพอละ เท่าไหร่ สิบนาทีฮะไม่นานแป๊บเดียว อันนี้เราจะปลูกข้าวโพด เดี๋ยวเราไปเก็บผักกาดม่วงต่อ เอาไป แอปเปิลกาล่าป่ะไอ้ต้นนะ ไม่ใช่ไปกัน เนี่ย ดูเวลาข้างซ้ายล่างนะคะสองชั่วโมงเราลดน้ำมันก็เท่าเดิม เท่าเดิมเลยจ้า เอ้ยนี่อันนี้เลมอนหรือลูกแพร อันนี้เป็นเลมอน เดี๋ยวมีต้นไม้ตรงนู้นอีกเดี๋ยวเราไปดูกัน เฮ้ย ไปเติมมันแป๊บ มะพร้าว โอ้ยเก้านาที ต้นนี้อะไรอ่ะซากุระเชอรี่ญี่ปุ่น อ่า เก็บอันนี้ก่อนดีกว่า เออเอา แพงนะคะซื้อเยอะไม่ได้แพง ลองเงินเหลือเนาะเหลือหนึ่งนาที หักเนี่ยเป็นแล้วนะได้ไหมมันจะเลื่อนเวลาไปครึ่ง เห็นไหมเห็นไหม จะยังไม่ซื้อที่นะคะเดี๋ยวจัดการตรงนี้ให้เสร็จก่อน คือปรับหน้าดินให้มันลาดหมด เก้า เดี๋ยวนะเราปลูกพริกได้ใช่ปะเดี๋ยวเก็บพริกก่อนนะคะ มะเขือยาว เงินใช้เยอะไม่อยากใช้เลย พริกนะคะ น้ำมันเนี่ย เดี๋ยวรดน้ำให้ฟักทองนิดนึง เรียบร้อย ตรงนี้เราควรจะปลูกฟักทองอยู่ มันไม่มีให้ปลูกนะคะ เดี๋ยว เอาอันหนึ่ง เออ อันนี้เดี๋ยวเราเคลียร์ข้าวอะไรดีอะ เอาพื้นที่ไปทำอย่างอื่นได้ กลัวจะมี quest ไง ประเด็น นี่ หลำปีสีม่วง จะไม่เก็บหมดนะคะเพราะทิ้งไว้ เดี๋ยวต้องทำ quest ไป ลุย เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นบ้าง ไปแล้ว ประมาณนี้นะคะ ก็พาทุกคนไปดูฟาร์มอัปเดต เดี๋ยวไปดูอัปเดตต่อไปกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้ก็คร่าวๆประมาณนี้นะคะ ก็พามาทำ quest ต่อเนื่อง อันนี้ที่ไม่เก็บคือขี้เกียจ เดี๋ยวค่อยเก็บ มันเยอะ เอ้ย มันจะมาดูแตงโม นะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวรดน้ำแตงโมก่อน ย่นระยะเวลา อืม ตรงมันก็ยาวไป เดี๋ยวค่อย manage นะคะ เรามี อันนี้คืออะไร แตงกวาปะ อ๋อ ซูกินี่ อ่ะ ดูของก่อน ของก็ไม่เยอะเท่าไหร่ อ่ะ เดี๋ยวปลูกซูกินี่ให้ดู เติมน้ำมันแป๊บ แปดหมื่นละ แม่ ไปละค่ะ พบกันใหม่ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดู